สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันทำงานครับผม เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เปลี่ยนงานมาเก็บ มะนาวนะครับผม ครับเพิ่งมาถึงนะครับ ที่เชฟตันนะครับผมเก็บมะนาวนะครับ เก็บใส่บินใหญ่นะครับ ครับลักษณะ งานวันนี้นะครับผม ต้นมะนาวทุกคนกำลังเตรียมตัวนะครับ เก็บ มะนาวกันนะครับผม เก็บเหมานะครับ วันนี้ นะครับ เก็บใส่ถังแล้วไปเทใส่บินนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นมะนาวกันครับผม ฟาร์มที่เก็บมะเขือเขามีมะนาวด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดู เขาเก็บกันนะครับ นะครับผมเขา เริ่มเก็บกันนะครับผม ต้นมะนาวนะครับ นี่นะครับผม
<laughs> ไล่สุดวะ
ครับผม นะครับ ต้นมะนาวที่เขาปลูกไว้นะครับ นะครับ เก็บต้น เสร็จแล้วนะครับ เก็บใส่ถังก็ ก็จะใส่ถังประมาณนี้นะครับผม เก็บเต็มแล้วนะครับ เก็บใส่ถัง เก็บใส่บักเก็ตนะครับผม นะครับ ลักษณะครับ เก็บมะนาวนะครับ ลูก นี่ครับ สีออกเหลืองๆหน่อยนะครับผม สีเหลืองนะครับนี่ครับ เก็บไปนะครับนี่ครับ ออกเหลืองๆนะครับ ไม่ยากนะครับ ใช้มือเด็ดเอานะครับผม ดูครับ ตรงนี้เป็นต้นมะนาวที่ไม่ค่อยมีลูกนะครับผมก็ ก็ค่อยๆเก็บไปนะครับ ลูกใหญ่ครับผม เก็บใส่ถังแล้วไม่มีแกงกะรูแบ็กนะครับ จะใช้เป็นถัง แขวนติดกับเลี้ยวไว้นะครับผม สะดวกเหมือนกันครับ ถ้าเราไม่เปิดดูก็จะไม่เห็นนะครับผมเพราะมันอยู่ด้านใต้นะครับ ด้านใต้แบบนี้นะครับผม ถ้าเราไม่ได้ก้มดูก็จะไม่เห็นนะครับผม งานแต่ละวันก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ เก็บมาอยู่ชั่วโมงครึ่งนะครับผม ก็จะได้หนึ่งบินนะครับ มะนาวนะครับผม อันนี้เป็นงานเหมานะครับ วันนี้มาเก็บมะนาวไม่ค่อยมีนะครับทุกคน นี่ครับบินหนึ่งก็ จะออกไกลๆหน่อยนะครับผม นี่นะครับจากนู่นนะครับผม จากนู่นมาถึงตรงนี้นะครับได้บินหนึ่งนะครับผม ก็ถือว่าไกลนะครับ ใช้เวลานานพอสมควรนะครับผมบินหนึ่ง ประมาณ แปดสิบเหรียญนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันนะครับผม วันนี้อากาศร้อนนะครับ น่าจะเลิกไว วันนี้อยู่ที่สามสิบแปดนะครับผม สามสิบแปดองศานะครับอากาศร้อนนะครับวันนี้ น่าจะเลิกไวนะครับ นี่เป็นฟาร์มมะนาวที่เราใกล้จะ สุดโลแล้วนะครับผม นี่ครับลูกมะนาวลูกใหญ่ๆนะครับผมก็ฝ่ามือ เด็ดมาเลยนะครับ นี่ครับผม เอามาใส่บักเก็ต ที่เราหิ้วไว้นี่ครับลูกใหญ่นะครับ นี่ครับ ใส่ ต้นมะนาวที่เราเก็บจะออกเป็นลูกเหลืองๆนะครับ นะครับผม นี่ครับ ตอนเช้าๆนะครับ ประมาณ เก้าโมงกว่านะครับ บรรยากาศนะครับผม เก็บมะนาววันนี้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวไปทำงานก่อนนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ